สวัสดีครับ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับชมเรื่อง วันพืชมงคลกันครับ วันพืชมงคลเป็นวันประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปี ซึ่งระยะนี้เป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทย แต่ไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนไว้เหมือนกับวันในพระราชพิธีอื่น ส่วนจะเป็นวันใดในเดือนหกหรือเดือนพฤษภาคม ที่มีฤกษ์ยามที่เหมาะสมถูกต้องตามประเพณี ก็ให้จัดขึ้นในวันนั้น พญาแรกนาต้องตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งจากพานโตก โดยเป็นผ้าลายสามผืน มีความหมายตามขนาดของผ้า ผ้าสี่คืบ พยากรณ์ว่า น้ำมาก นาในที่ดอนได้ผลบริบูรณ์ดี นาในที่ลุ่มเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่ ผ้าห้าคืบ พยากรณ์ว่า น้ำพอดี ข้าวกล้าในนาได้ผลสมบูรณ์ พราหาร มังสาหาร อุดมสมบูรณ์ ผ้าหกคืบ พยากรณ์ว่า น้ำจะน้อย นาในที่ลุ่มได้ผลบริบูรณ์ดี นาในที่ดอนเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่ การเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่ง ของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคนั้นมี ข้าว ข้าวโพด ถั่วงา น้ำ หญ้า เหล้า ถ้าพระโคกินสิ่งใด ก็จะมีคำทำนายไปตามนั้นคือ ถ้าพระโคกินข้าวหรือข้าวโพด พยากรณ์ว่าธัญญาหาร พราหารจะบริบูรณ์ดี ถ้าพระโคกินถั่วหรืองา พยากรณ์ว่าพราหาร ภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ถ้าพระโคกินน้ำหรือหญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พราหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ ถ้าพระโคกินเหล้า พยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมครับ